เอาละเว้ย เอาละเว้ย โอ้ คนเดียวนะเดี๋ยวผมจะจัดส่งกระบองวานรไปให้ฟรีๆนะครับ ฮัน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  โอ้มาแล้วจีสอง แต่ไม่ใช่เป็นปลาดุกรัสเซีย สวยงาม ดอแดงดอแดงดอแดงแดงแดง ดอ แดง ดอแดงแดงแดง กระบอกหัวนอน น่ามีคนอู้ข้างละเนอร์ตกปลานะครับ โปรเทค โปรเทค เยอะๆเลยทีเดียว ดู สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทางบ้านไกลแดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะครับรถมา ก็โอเคใครที่เข้ามารับชมวิดีโอของเราเป็นครั้งแรกนะครับ รถมา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของ P.NU Fishing นะครับคือจริงๆทริปนี้นะครับผมไม่อยากมาเลยนะครับสำหรับบ่อพุ่มกับนะครับแต่ว่ามีพี่ชายท่านหนึ่งนะคือแบบไม่ได้เจอกันนานมากนะฮะ ก็เลยตัดสินใจที่จะมาพบปะพูดคุยกัน นะครับผม อ่ะแล้วก็ถือโอกาสด้วยทริปนี้นะฮะมาแจกรางวัลสำหรับกิจกรรมผู้โชคดีนะครับผมพี่ชายท่านแรกนะฮะ สวัสดีครับ
ไหน ไหนวะ
สวัสดีครับไอเอกครับผม
สวัสดีครับผม
อ่ะ พี่เอกอ่ะได้ที่4ของบ้านริมน้ำเป็นกระบองระยะ
มา
3.6 กระบองนอนนะ
อ๋อครับ
แต่ว่าพี่เอกแลกกับ
แลกกับที่อย่าง
พี่แม็กกี้
เมื่อกี้ที่อย่าง
พี่แม็กกี้ได้ที่3ไง
ไอ้ที่สี่
ใช่
โอ้
<laughs>
อ๋อแลกกันครับเป็นระยะ45นี่เพราะ45ผมมีพอดีเลย
โอเคนะครับ
นี่
พี่เอกได้ไป 4.5 เนาะอะไรแกะ
เดี๋ยววันนี้จะจัดเลย
อ๋อจะเลยอ่ะ
จัดเลย
อ๋อแกะโชว์นะแกะโชว์
จัดที่บอกผู้กำกับเลย
วันนี้ผมก็ไม่ได้มานั่งข้างพี่เอกเนาะ
เราไม่ต้องมาเราไม่ต้องมา
<laughs> นี
โอ้
่
เห็นว่าจะอีหรอ
นี
นี่
ทริปนี้ก็พี่เอกเป็นหลิวนะใครอยากดูก็เดี๋ยวไปดูที่ช่องพี่เอกนะครับโอเคแล้วก็พี่ชายอีกคนหนึ่งนะที่ผมบอกว่าแบบไม่ได้เจอกันนานนะคือทำให้ผมตัดสินใจมาบอกหุ้มกับนะครับก็คือ น้าบอมนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อมาแล้วครับสวัสดีครับไอ้ไว้
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เนี่ยนะฮะคือพี่ไว้กับพ่อเนี่ยทำให้ผมแบบตัดสินใจมาบอกพุ่งกับนะครับผม
ครับขอบคุณมากครับกำลังบอกจะไม่ได้มานี่ได้แล้ว
อ่ะ รับรางวัลรับรางวัล
ขอบคุณครับ
พี่ไว้กับพ่อได้ที่5ของบ้านริมน้ำก็
ขอบคุณครับ ขอบ
ได้30
ครับผม
ลวดนะครับรางวัลอันนี้รางวัลเสริม
อ๋อ
ขอบคุณครับ
แพ็กเกจเสริมครับ
ขอบคุณแม่ครับวันนี้สวัสดีช่องพี่โน่ด้วยนะครับขอบคุณกิจกรรมดีๆที่เมตตาให้ไอ้ไว้ไก่ป้อเนาะนะครับได้ไป
ครับผม
ร่วมกิจกรรม
พ่อ
โอ้
เนี่ยแบบมีแล้วเฮ้ย น้องกำลังฮับรางวัลเลยลวดแห่ต่อแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวลวดป่านปอนอาจารย์โน่เลยคือว่าจะถึงวันเกิดไล่แหมกี่เดือน6 เดือน
โอ้ทำหลายเดือน
หลายเดือนลวดป่านลงมา
นี่ครับ กำลังจะบอกว่าทุกคนถ้ายังไม่มีกระบองมานอนใจเนี่ยผมแนะนำให้ไปซื้อแบะให้เนอะ อุเล่นแนะนำให้ใช้กระบองมานอนครับตอนนี้ก็ผมว่าถ้าแนะนำเพื่อสะสมเนาะ30 36 45 มีติดตัวไว้อุ่นใจตลอดเวลานี่
ครับผม ไม่ผิดหวัง นะโอเคทริปนี้ก็ผมมานั่งข้างพ่อกับพี่ไว้นะไม่ได้เจอกันนานครับคิดถึงเนาะปลานี่เป็นเรื่อง เล็กสำหรับผมในทริปนี้เลยนะครับผมมิตรภาพซะมากกว่าโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าวันนี้ใครจะได้ปึ๊ดไม่ได้ปึ๊ดนะครับผม ไป มาโอเคครับผมเริ่มตกกันเลยนะครับนี่ก็ตกเป็น2ตะขอไม้ตายเบาๆนะครับผมขอติ่งเนี่ยขอยาวผมจะจิบผง แบบนี้นะเป็นตะขอเบอร์6นะครับ ตะขอสั้นก็จะปั้นเม็ดแบบนี้นี่นะครับ2ตะขอนะครับผม อ่ะ มันก็ตกหยอดๆใกล้ๆเลยแบบนี้ปึ๊บ โอเค มาเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าทริปนี้จะเป็นยังไงนะครับ มาเอาก็แค่จอมแล้ว
น้องแปลงเปิ้ลป้อกัน เนี่ย มาตั้ง ตั้งนี่นะ
มันจะเพื่อเนี่ย ตอนนี้พี่ไว้นะครับย้ายไปนี่ได้ปลากันแล้วนะแต่ผมจะลองดูว่าปลามันจะเข้าได้หรือเปล่ามาเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าถ้าเราจีบผงไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ปลาเข้ามาหรือเปล่านะครับนี่แหละมันท้าทายดี เดี๋ยวไอ้จิมเห็น
มาเขาช่วยยกอุ้มไปมาเขาเอาหน้ามาเขาช่วยอุ้มมา
ไปยกกับคนน้อยไป <laughs> อ่ะถ่ายคลิปบอกผมนั่งบนเนี่ยนะ
อุ้มโจ้เลยกะ
มันมาย้ายกะเหี้ย
ลืมใส่เพลงชีแลมณีเนอะ
อีป้อมาแล้ว
ไอ้นุเหรอ
อ่านี่เบย ไปย้ายก่อนย้าย สุดท้ายไอ้เขาก็ละ เขาก็ต้องอยู่กับตัวเอง คุยกับตัวเองเยอะๆ ที่หานั่งเฝ้ามาหักเลือดวะ ที่นั่งเฝ้ามึงยังมาหักเลือด ปลาปอ อาหารคว่ำแหม อ๋อ มันอาจจะแก่นไอ้ไว้ก็ได้ครับ ฮะย้ายครอบครัวเลยเหรอ สุมาเตนะครับ
เอาละเว้ย เอาละเว้ย
ฟังดีใจได้กับวักเพื่อนเนี่ย ปลาตัวเล็กมาแล้ว
เอาตบมืออาจารย์นุชนะครับผม
จะดีใจดีกว่าเนี่ย ฮะ โอ้เต็มปาก ปลามดลูกมัน เย้ ปลาตัวแรกมาแล้วครับ ปลานิลไซส์งามๆ เบอร์ อ่ะโอกาสนี้นะครับผมก็คลิปที่ผมแจกกระบองวานอนนะมีคนที่ทายหวยถูกนะครับผมอยู่2ท่านนะครับก็ขึ้นตามนี้เลยคุณแรกนะครับผมคุณชัยวัฒน์นะฮะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับคุณอนุชาสว่างวงนะครับแต่ว่าติดต่อมาแค่คนเดียวนะเดี๋ยวผมจะจัดส่งกระบองวานอนไปให้ฟรีๆนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปก็จะทยอยประกาศหลังจากคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม
สกูเปอร์หน้าไฟแห้งนาน นาน
โน เอาแล้วโน
ครับ
เอ๊ะอันยังมาป้ามาแจ
ครับ
ยาเนี่ย
ครับ
โอ้มันก็เข้านะแกเนอะ
อุ้ยเต็มปากอีกแล้ว ปากมดลูก
ด้านต้นลูก
เอา ไอ้เหี้ยชิบหาย ไปปุ๊บแล้วหลุด ต้องสวิงของ หาได้บ่เฮ้ยตัวเจ็ดใหญ่ ว้ายมาแล้วเลย เอา เย้ วันนี้วันหนึ่ง จับเอาไปหอมปอยให้จิมเนาะ สายนี้บันเทิงแน่พี่จิม เอ๊ะมันเมินมาเตื้อง มีสกก๊อกเต็มปากเลย ดุงเด้งดุงดุงเด้งดุง สุดๆสุดๆครับวันนี้ ไล่ตั้งแต่30 36 45แล้วก็ยังการเปื้อนอยู่สู้ต่อไป พอเคยคือ ยี่สกก๊อก อีกหนึ่ง <laughs> ตัวนิดเดียว
โอ้แสลงฮะนี่ไหนวะ โล
ครับ
ไอ้วันลืมเอาไว้บนรีสอร์ทหรือเปล่าวะ
บอกหัว
มันมีนะจริงๆมันมีนะอันน่ะ
ฮะ ไอ้ยัง โอ้ โอ้
ก็บอกว่านอน
มันจะโอ้โห มันกินลวดเลยเว้ย ไอ้ยังวะ ใส่แหวนมาก ลงไปปุ๊บปึ๊ดเลย เนี่ยบ่ะ เดี๋ยวสักพักอีกแล้ว ผมอยากได้ปลานิลนะ ปลานิลฉันก็มาแล้ว Cheers สำเร็จแล้วเว้ย ปลานิลเบอร์มาแล้ว เอา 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 หาเลยเว้ย หัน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  เดี๋ยวดิ ท่ามันไหนวะ โอ้ เฮ้ยบ่โชว์แล้วเนอะบ่โชว์ละบ่โชว์ละ ขอบคุณครับพี่ ปอบ่โชว์ละ กระชังนี่มันเป็นไร ต้องเปลี่ยนกระชัง ดู ได้เลียดเลย โอ้ยมีมาฮ้อนแต่ฮ้อนแบบวะเนี่ย เฮ้ยสปาร์ตเฮ้ยบอยบอยโบ
มา
Come back bro
โดนแล้ว
ยี่สกก๊อก ไซส์นี้ครับ แว้นมากๆ ยี่สกก๊อก อุ้ยกระโฮกระโฮปลากระโฮ เฮ้ย ตัวนี้เป็นปลากระโฮครับผมปากใหญ่โคตรเลย โอ้ได้อยู่เด้อ นี่10 กว่าตัว ใช้ได้ใช้ได้ น่าจะ10 นิดๆครับผม เป็นยี่สกแว้นเยอะเลยปลานินเบอร์ได้2 ตัวฮ่า ยี่สกก๊อกนะครับ เดี๋ยวเอาไป ฝากไว้บอกไอ้จิมกันนะ
มีนักเหรอ
สัก10เนี่ย เอาไปปล่อยบ่อพี่จิมนะครับแล้วก็ปีหน้าเจอกัน
ปีหน้าเจอกันปีหน้าไซส์3
น่านินเบอร์ปิกไปละ2 ตัว ร้อนมากครับผมวันนี้ก็ถือว่าสนุกพอสมควรนะครับแต่ช่วงเช้าเนี่ยเรานั่งผิดหมายไปหน่อยนะครับผม ก็ ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในทริปครั้งก่อนที่แจกกระบองวานอนนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วทริปนี้ผมขอแจกกระบองวานอนอีกสักหนึ่งคันสำหรับคนที่อยากได้แต่ไม่มีเงินนะครับผม กติกาก็กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็ทายหวยเลขท้าย2ตัวรางวัลที่1นะครับผม ประจำวันที่16 เดือนอะไรวะนะตามที่ผมขึ้นไว้นี่ตรงนี้เลยนะครับผมอย่าลืมร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับผมหวังว่าคนจะเป็นผู้โชคดีนะครับโอเค ก็อย่าลืมนะครับผมถ้าชอบ P.NU FISHING นะครับผมอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับเข้ามาเป็นครอบครัว P.NU FISHING นะครับทริปนี้ก็เป็นทริปสบายๆ ที่ ผมมาเจอพี่ๆนะครับผม แล้วก็หลังจากนี้ผมจะติดงานสักพักหนึ่งนะครับ ก็คิดถึงทุกคนแน่ๆเลยจะพยายามหาเวลาตกปลาให้ได้เลยแล้วกันนะครับผม โอเคบ๊ายบายสำหรับวันนี้เรามีผู้สนับสนุนใจใหญ่จากเว็บ U1S VIP นะครับผมที่มาร่วมแจกกระบองวานอนทั้งแตกทั้งแจกอยากลองนะแอดไปเลยไม่เสียหายแอด U1SVIP นะครับผมไป